เภอ ตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เขาก็เลี้ยงควายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่นานะครับ เขาก็มาปลูกบ้าน นะครับอยู่ ที่นาเลยนะครับ เนี่ย มองหน้าแล้วนะครับ จ้องหน้ากัน นะครับจ้องหน้าแล้วนะครับ สองตัวนี้สามตัว <laughs> โอเคควายนะครับควายเขาก็เลี้ยงควายด้วยนะครับ มาดูว่า สวนของเขามีอะไรบ้างครับ นี่เขาก็ปลูกไผ่นะครับผมไม่ทราบว่าไผ่อะไรครับตัวนี้ ต้นไผ่ใหญ่กอไผ่ นะครับ ฤดูฝนมาก็ได้กินนะครับไผ่เยอะแยะครับ ส่วนนี้ก็จะมี สระ บ่อปลานะครับเขาก็เลี้ยงปลา พวกปลานิลปลาเบญจพรรณ ต่างๆก็เอาไว้กิน นะ ก็จะเป็นประมาณ นะฮะบ่อปลาก็ ไปบ่อหนึ่งนะก็มีน้ำอยู่ นะครับแล้วก็เขาก็เลี้ยงปลาในบ่อ ครับพวกปลาเบญจพรรณต่างๆครับหรือว่าปลาตามธรรมชาติก็มี นะครับข้างๆบ่อเขาก็ปลูกต้นไผ่นี่นะ ไผ่กอนี้ก็จะเป็น ไผ่หวานหรือเปล่าครับเขาบอกว่าไผ่หวาน นะครับ แล้วก็มีต้นไม้ต้นยูคาลิปตัส แล้วก็มีต้นไม้ต้นอะไรไม่ทราบนะครับผมไม่รู้จักชื่อ อาจจะเป็นต้นไม้โบราณ ต้นไม้ป่า นะครับ แล้วก็จะมีต้นไผ่ อันนี้เขาเรียก ไผ่ที่กอสวยๆต้นนี้ก็จะเป็น ไผ่สร้างไผ่แล้วก็ติดกันก็จะเป็น ไผ่กิมซุงนี่ต้นนี้กินนอ นะครับไผ่กิมซุง นะครับนี่ เขาจะปลูกรอบสระไว้เลยนะครับ ระบบน้ำไม่มี ถ้ามีระบบน้ำน่าจะได้กินทั้งปีนะครับ แต่ก็ไม่มีระบบน้ำเขาก็ปลูกธรรมชาติ แต่ว่าถ้าเป็นฤดูฝนมาก็ ออกหน่อเต็มไปหมดเลยเขาบอก นะฮะกินไม่ทัน นี่ก็เป็นกิมซุงนะครับ ก็เขาจะปลูกสัก เม็ดกว่านะครับเม็ดกว่ากิมซุง เนื้อกิมซุง ส่วนมากเขาปลูกไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ปลูกแบบบ้านๆนะครับแบบธรรมชาติเลย นะกิมซุง เม็ดกว่าถี่ไปหรือเปล่าไม่ทราบ น่าจะ 2-3 เมตรนะครับ ถ้า กอมันใหญ่น่าจะกอใหญ่ ตัวนี้ก็เม็ดกว่านะครับ นี่เม็ดกว่าเลยนะครับกิมซุงเขาปลูก ไว้รอบสระ เขาว่าได้กินแล้ว นะครับพอฤดูร้อน ฤดูหนาวฤดูฝนมาเขาก็ ออกหน่อเยอะเลยนะครับก็ได้กิน นี่ก็จะเป็นกิมซุงครับ ตอนนี้กิมซุง ตัวนี้ก็ ถามเขาก็บอกว่าเป็นไผ่สร้างไผ่ ผมไม่ทราบว่ามันเป็นพันธุ์แบบไหนครับ แต่ว่าตัว ต้นลำต้นจะตรงมาก หนามไม่มีครับ เนี่ย หนามไม่มีครับผมไผ่ต้นนี้แต่ว่าต้นลำต้นตรง นะถ้าสร้างกิ่งหน่อยก็น่าจะสวย นี่เป็นไผ่สร้างไผ่ นะเอามาทำ ต้นเอามาทำประโยชน์ได้นะครับ ครับ นี่ ไผ่สร้างไผ่นี่ฮะลำต้นตรงสวยครับ ไผ่ต้นนี้นะครับกอนี้ น่าจะเอาไปปลูกครับ ผมว่าจะขอพันธุ์ไปปลูก ที่บ้านสวนนะครับ นี่ครับลำต้นตรงนะครับใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง จะไปทำเป็นคอกวัวหรือว่า ไปทำเป็น ที่ปลูกผัก ต่างๆได้นะครับประโยชน์หลายอย่างนะ นี่ฮะลำต้นตรงมาก นี่ต้นนี้ก็ต้นไผ่สร้างไผ่นะครับ เนี่ยต้นไผ่สร้างไผ่ ลำต้นสวยงามมากนะฮะ เขาไม่ได้ดูแลนะครับเขาปลูกทิ้งไว้ ให้เทวดาเลี้ยงนะครับ ลำต้นตรงมากครับสวยนะครับ ถ้ามีดูแลหน่อยให้น้ำหน่อยนะครับ หรือว่าใส่ปุ๋ยสักหน่อยก็ น่าจะลำต้นใหญ่นะครับสางกิ่งสักหน่อย นะ ลำต้นสวยมากแต่ว่า ไม่มีหนามนะครับ ไผ่ต้นนี้ไม่มีหนามลำต้นสวยตรง ก็คิดว่าน่าปลูกนะครับนี่ <laughs> ว่าจะขอเขาไปปลูกนะครับ สัก 4-5 กอ ลำต้นตรงสวยนะครับ ไผ่สร้างไผ่นะครับ กอนี้ก็จะเป็นไผ่ยักษ์ครับผม ไผ่สร้างไผ่ต้นใหญ่ไอ้นั้นต้นเล็ก ไอ้นี้ต้นยักษ์ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรครับผมแต่ว่าลำต้นใหญ่มาก นี่ฮะลำต้นนี้ครับ นี่ลองดูลำต้น นี่ครับ ใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่มากแต่ว่ากอมันใหญ่นะครับ <laughs> คอใหญ่ลำต้นก็ใหญ่นี่ เดี๋ยวจะดู ว่า ตรงกลางอ๋อ เหมาะสำหรับ ลำต้นตรงนะครับ ตรงใหญ่ ก็น่าปลูกนะครับทำมาคอกวัวคอกควายได้เลย นะครับ ทำมาทำประโยชน์หลายอย่างนะครับ เป็นแบบไผ่ยักษ์เลยตัวนี้นี่ เป็นแบบไผ่ยักษ์ ต้นตรงสวยนะครับ สวยแต่ว่าใหญ่มาก น่าจะใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะ ต้นแข็งแรงมากนะครับ ต้นใหญ่ เนี่ยแข็งแรงมากนะฮะ ต้นใหญ่แข็งแรง ก็จะขอแกไปปลูกสัก2 ต้น 3 ต้น นี่ปลูกงี้ได้เลยนี่ฮะ ตัดตรงนี้ เอาไปลงดินได้น่าจะได้นะ เนี่ยตัดตรงนี้ ก็ไปลงดินน่าจะได้เลย น่าปลูกนะครับ ต้นใหญ่ นะครับใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะดูไป ถ้าดูไปแล้วใช้ประโยชน์น่าจะได้หลายอย่าง จะปลูกเป็นรั้วก็ได้นะครับ นี่ฮะ เลี้ยงไก่ในที่นานะฮะ มันจะมีประโยชน์เยอะเลยนะไม่ต้องดูแลไม่ต้องให้อาหารเลยนี่ฮะ นี่ครับ ลูกไก่ออกมาแต่เช้าแม่ไก่ มาหาอาหารธรรมชาติเลยนี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ไก่จะหากินธรรมชาติไม่ต้องเสียเงินไปซื้อ อาหารนี่ฮะพวกไก่ เขาจะเลี้ยงไก่เยอะมาก ก็ไก่ก็จะหากินตามธรรมชาติก็เก็บ นี่ฮะ ตัวนี้ไก่ตัวผู้ นี่มันจะออกหากินตามธรรมชาตินะครับ เป็นที่นานะครับผม ก็ ดีมากครับผมไม่ต้องให้อาหารเลยครับ นี่แม่ไก่ลูกไก่ก็หากิน นะครับ ธรรมชาตินี่ฮะไก่ เขาก็ปล่อยไว้เลยนะครับให้กินตามธรรมชาติตามท้องนา ตามทุ่งนา นี่ครับ นี่ฮะไก่โอ้หนีไปแล้ว <laughs> ไก่มันหากินเองตามธรรมชาติตามท้องทุ่งนา นะครับ หนีไปโน่นแล้ว ครับ ผมเห็นกอไผ่แล้วนี้สะดุดตาเลยนะฮะ กอนี้อยู่เนี่ยตัวนี้เป็นที่นาครับ ที่นา นะครับนี่ก็เป็นที่นาครับผม อันนี้อยู่ตรงคันนาเลยครับเขาจะปลูกคันนา มันสวยมากงามมากนะครับไผ่ พันธุ์นี้นะครับ เขาเรียกว่าไผ่สร้างไผ่ ไผ่สร้างไผ่ ใช่หรือเปล่าครับผมไม่ทราบเหมือนกันเพราะไม่รู้สายพันธุ์ แต่ถามพี่เขยเมื่อวานเขาก็บอกว่า ไผ่สร้างไผ่ ประมาณนี้นะครับ ดูลำต้นนะครับ ใบนะครับไม่มีหนามครับ นี่ฮะจะไม่มีหนามครับไผ่พันธุ์นี้ จะไม่มีหนามเลยนะครับ ลำต้นมันจะตรงมากนี่ครับ นี่ลำต้นจะตรงสวย นะครับสวยงามมากนะครับนี่เป็นกอนี้น่าจะ โอ้ กอนี้น่าจะ หลายสิบต้นนะครับที่อยู่ เกือบร้อยหรือเปล่าครับผมนี่ สำหรับกอนี้นะครับ ไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ ถ้าสร้างให้มัน ถ้าใส่ปุ๋ยหน่อยผมคิดว่าน่าจะโตกว่านี้นะครับลำต้นน่าจะ ลำต้นโตกว่านี้นะครับถ้าสร้างกอแล้วก็ใส่ปุ๋ย ลำต้นน่าจะโตนะครับ น่าจะโตกว่านี้แต่ว่าที่มองเห็นก็คือ ประมาณนี้ครับผม2 นิ้ว 3 นิ้วนะครับ นี่ประมาณ3 นิ้วอันนี้ก็2 นิ้วนะครับก็ไม่ใหญ่ แต่ก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับ เอาไปเป็นที่ปลูกผักได้หรือว่าเอาไปทำ เตียงก็ได้นะ <laughs> คิดว่าได้นะครับ เนี่ยครับผม ไผ่ก็คิดว่าจะเอาไปปลูกที่บ้านสวนนะครับ ไผ่ พันธุ์นี้นะครับผมมองแล้วมัน ดูไปแล้วน่าปลูกครับ ก็น้ำไม่มีแล้วก็ไม่ เป็นไผ่ที่ไม่ไปรก เหมือนกับไผ่ป่า ต่างๆนี่ น่าปลูกครับ ครับก็ สำหรับคลิปให้ดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับแล้ว สำหรับคลิปที่ดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม